หน่วยวันพ่อแห่งชาติ กิจกรรมกลุ่มใหญ่ในวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องคำสอนของพ่อหลวงค่ะ คุณครูเมย์มีเพลงมาฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะเด็กๆ เพลงพ่อลูกบอกรัก เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้น7 นาฬิกา คุณพ่อกระโดดออกมากระโดดออกมาบอกว่ารักลูก ลูกก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักพ่อคนเดียว คนอื่นจะไม่แลเลี้ยวจะไม่แลเลี้ยวให้เสียเวลา เพลงพ่อลูกบอกรัก เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้น7 นาฬิกา คุณพ่อกระโดดออกมากระโดดออกมาบอกว่ารักลูก ลูกก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักพ่อคนเดียว คนอื่นจะไม่แลเลี้ยวจะไม่แลเลี้ยวให้เสียเวลา ช่วงเรียนรู้เรื่องคำสอนของพ่อหลวง
ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลาง โดยคำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเอง ใช้ความรู้ และคุณธรรม ประกอบการวางแผน การตัดสินใจ และการกระทำ จึงเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของประชาชนทุกระดับ ตั้งแต่ระดับครอบครัว ชุมชน ธุรกิจ จนถึงระดับประเทศ ทำให้การพัฒนาและบริหารประเทศดำเนินไปในทางสายกลาง เพื่อให้ก้าวทันต่อโลกยุคโลกาภิวัตน์ ความพอเพียงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้น สามารถแบ่งระดับออกได้เป็นหลาย ๆ ระดับ เช่น ระดับบุคคลและครอบครัว ควรใช้หลักตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนในทั้ง 5 ด้านคือ จิตใจ สังคม เทคโนโลยี ทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และเศรษฐกิจ ให้ระดับบุคคลและครอบครัวรู้จักคำว่า พอ คือ ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น พยายามพัฒนาตนเอง เสริมสร้างความเข้มแข็ง และความชำนาญ มีความสุขความพอใจกับชีวิตที่พอเพียง ยึดหลักทางสายกลางในการดำรงชีวิต นอกจากนั้นยังสามารถประยุกต์ใช้ได้กับคนทุกเพศ ทุกวัย ทุกศาสนา ทุกระดับ และสามารถนำไปกำหนดเป็นนโยบายของระบบงานต่างๆได้ เช่น ระบบการเงิน การคลัง การศึกษา และระบบเกษตรกร เป็นต้น
ค่ะสำหรับคำสอนของพ่อหลวงนะคะ คือคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์นะคะสอนให้ทุกคนรู้จักประมาณตนค่ะ มีความพอเพียง รู้จักประหยัด ใช้สิ่งต่างๆอย่างคุ้มค่า สอนให้ทุกคนเข้มแข็ง และสามารถอยู่ได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่นค่ะเด็กๆ คำศัพท์ good good ดี